มันไม่เจ็บหรอกลูกมันแป๊บเดียว แต่คนจอก็ถ้าอย่าเสียว
อืมบีบตัวบีบบีบให้เลือดออก
ไม่ออกด้วย ไม่ออกอ่ะ
นิ้วกลางมันหนา
ตรง เออไม่ใช่
เนี่ยอ๋อ
ฮะ
ออกละ เออ ถ้าปกติก่อนที่เราจะเจาะเรา
สงสัยเข็มมันถ้าจะสั้น
นุ่งนิ่นมันหน่อย
อืม
นี่ระดับ
ร้อยห้าสิบหก
ใช่ไหม
มันพอจะได้อะ พอได้
อ๋อมันปกติมันต้องปกติมันต้องร้อยยี่สิบไงลูก อันนี้นักไปหน่อย
เออแสดงว่าน้ำตาล
แต่ว่ามันขึ้นตรงกลางๆสีเขียวน่าปลอดภัยอยู่ครับถ้า
ร้อยห้าร้อยห้าสิบหกนี่ก็ยังถือว่าสำหรับคนเป็นเบาหวานก็ยังบัดสูงเตื้อ
เออเออ
อืม
จะละ
ยังใช้ได้ยังอยู่
แต่ค่อนข้างค่อนข้างขึ้นไปตางบน
ปกติอยู่
เออ
เออ
จะละ
เนี่ยมันพอมีถ้าสีแดงนี้อะน้อยสีเขียวอะกำลังพอดีอะ
เออ เออ
เออ
สีฟ้าสูงไปอันนี้อยู่ค่อนไปทางบนหน่อย
เออ เออทีนี้รู้แล้วลูกขอบใจมากๆ
อืม
ครับ
นะ
แล้วก็เอาเอาเข็มออกนะครับ
เออไหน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 
นี่เราถอดทางขวานี้ออกก่อนนะครับ
เออเออเออ
ครับนี่มันจะมีปลอกนี่คือเราหันไปทางอื่นครับ
เออ
เรากดไปทางหน้าเนี่ยกดตรงหน้าปึ๊บ
กดไหนลูกกดเนี่ยเหรอ
ออก เนี่ยเลื่อนเลื่อนไปข้างหน้า
อ๋อเออ
มี
เนี่ยเนี่ย
ชักขึ้นใช่ไหมชักขึ้นชักลง
ใช่จะขึ้น แล้วก็ฝานี้ต้องมีตรงนี้ครับเราตัวเลือกเลขสองใช่
เลขสอง เหมือนเดิมเออ
มันตัว คือว่าตอนบ่ายเนี่ย
นะ
อากาศมันนานอบอ้าวตัว
เออขอบใจนะหนูนะเดี๋ยว
ครับแล้วก็เราออกนี่กดตรงนี้ครับ
เออ
จำได้ไหมนี่
ได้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 
ต้องลองก่อนต้องลองให้
เออ
ครับได้แล้ว
ได้ได้
ให้เขาทำเอง
ครับ
เออเนี่ย
ก่อนก็นั่งดูตอนที่ยังไม่ได้ต้องยังไม่ต้องใส่เข็มอ่ะ
เออ
ให้ลอง
ได้ได้
ให้ลองใช้อุปกรณ์
ข้างหน้ามาผมก็ได้ผม
ใส่ให้เลยตัว
เออได้ได้ลูกได้
เนี้ย
ขยะกาใส่นี่ก็ได้ลูก
อันนี้ปิดอันนี้เออมัน
ในตะกร้า
ปิด
มันปิด
เรียบร้อยแล้ว
ทางข้างเปิดเปิดทางข้าง
ของมัน
ปิดทางข้าง
มันมันไปมันดับคนเดียวครับ
เออ
อ่า
เออขอบใจ
พอดี
อ๋อ
มากมาก
ไม่ต้องใช้ฐานอะไรนี้ใช่ไหม
เนี่ยบอกคือเอาวางบนกระดาษเนี่ยสะอาด
มัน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 คงจะมีแบตเตอรี่ของมันอะ
ตัว ของของตัวเอาวางบนกระดาษนี่เออ
อืมอืม
เนี่ย
เพราะโต๊ะมันบ่ได้เจ็ด
อืมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบใจนะหนูนะ
ครับ
โอเค
เพราะผมเคยโดนจออยู่
โอ้
ผมเลยผมก็ดู
โอเค
เออแสดง
เขาเจาะ
ว่าน้ำ
thank you
น้ำตาลกับบลด
น้ำตาลปกติอยู่
ผมเพิ่งโดนจอไปวันเสาร์นี่เลยเสาร์ที่แล้ว
เออ เมื่อคราวก่อนเปิ้ลร้อยสาวร้อยสาวสอง
อืม
เอออันนี้เขา
กินข้าวแล้วยังลูก
ยังเลยไปจะไปกิน
ฮะ
เดี๋ยวกำลังจะไปกินนะ
อ๋อ
ไปกินที่ไหน
แล้วน้องกายไปไหน
มันมีในห้องแล้ว
กำลังกิน
ก็ใช่
อันนี้อันนี้มันมันใส่นี่ไว้นะมันใส่นี่ไว้
ปะถ้าสองร้อยไปเนี่ยมันอันตรายสองร้อยสองร้อยไป
อันนี้เรามาจอตอนนี้เพราะน้ำเรากินไปข้าวเรากินไปเจ้า
จ่ายจ่ายจ่ายถ้ามาอันอันอย่างก็